สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับสุนัขสายพันธุ์บิวเซรอนหรือว่า French Shepherd เป็นสุนัขทำงานที่มีเอกลักษณ์ดึงดูดใจครับด้วยความฉลาด ความทุ่มเท และก็ความกล้าหาญ เพราะมีต้นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศสครับ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อเป็นนักล่าหมูป่า สุนัขต้อนแกะ และก็ผู้พิทักษ์ฝูงสัตว์ครับ ปัจจุบันนั้น Beauceron ได้รับความนิยมในฐานะสุนัขเฝ้าระวัง สุนัขค้นหา ช่วยเหลือ สุนัขตำรวจ และก็สมาชิกในครอบครัวที่ซื่อสัตย์ครับ Beauceron นั้นขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ใฝ่รู้ และก็สามารถเรียนรู้คำสั่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ โดยความฉลาดนี้พวกมันสามารถฝึกฝนให้ทำงานหลากหลายประเภทได้ เช่น การต้อนแกะ เฝ้าบ้าน ค้นหายาเสพติด หรือว่าช่วยเหลือผู้พิการครับ Beauceron เป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง พวกมันต้องการการกระตุ้นทางร่างกายและก็จิตใจอย่างสม่ำเสมอครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความ active ชื่นชอบการเดินป่า วิ่งออกกำลังกาย หรือว่าเล่นกีฬาครับ Beauceron เป็นสุนัขเฝ้าระวังที่ยอดเยี่ยม พวกมันระแวดระวังต่อสิ่งแวดล้อม กล้าหาญต่อภัยคุกคาม และก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของครับ พร้อมปกป้องคุ้มครองครอบครัว Beauceron โดยทั่วไปเข้ากันได้ดีกับเด็กครับ หากได้รับการฝึกฝนและก็เข้าสังคมตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัข พวกมันยังสามารถเข้ากับสัตว์เลี้ยงอื่นในบ้านได้ดีอีกด้วย เขานั้นเป็นสุนัขปานกลางถึงใหญ่ครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบสอง กิโลกรัม และมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ขนนั้นสั้นสองชั้น กันน้ำ สีดำ สีน้ำตาล หรือว่าสีผสมกันทั้งสองครับ ใบหน้านั้นยาว รูปไข่ หูตั้ง หรือว่าหูพับครับ หางนั้นยาว หนา ปลายหางนั้นงอครับ ส่วนการดูแลเจ้า Beauceron นั้น ควรแปรงขน Beauceron อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อกำจัดขนเก่าและกระตุ้นการเจริญเติบโตของขนใหม่ อาบน้ำให้ Beauceron เมื่อจำเป็น โดยใช้แชมพูสำหรับสุนัขโดยเฉพาะ แปรงฟันให้ Beauceron ทุกวันเพื่อป้องกันโรคปฏิทันครับ ตัดเล็บให้ Beauceron นั้นทุก หกถึงแปด สัปดาห์ พา Beauceron นั้นไปเดินเล่นหรือว่าวิ่งออกกำลังกายทุกวันครับ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อครั้ง ฝึกอบรม Beauceron ด้วยความอดทน ใจเย็น และใช้วิธีการเสริมแรงเชิงบวก พา Beauceron ไปพบปะผู้คน สุนัขและสัตว์เลี้ยงตัวอื่นตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัข เพื่อให้พวกมันนั้นเรียนรู้การเข้าสังคมนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสายพันธุ์ Beauceron หรือว่า French Shepherd แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้เลยคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ